จะมีโอกาสได้เจอกันบนเวทีโลกหรือเปล่าคะสำหรับวงดัง K-pop Double B นะคะ ให้ Double เลยเพราะว่านั่นคือ Blackpink กับ บี ที เอส นั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็น Girl Group นะคะ แล้วก็ Boy Band ใช่ไหม ใช่สิ Girl Group นะคะ กับ Boy Group นะ ที่ดังที่สุดนะเวลานี้แล้วของ K-pop ก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นสองวงที่ Go Inter ด้วย หลายคนก็ถามว่า แอด แล้วเขาจะเจอกันได้ยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันมีข่าวมาว่าทั้ง บี ที เอส และ Blackpink ค่ะ ถือว่าได้ยกระดับนะคะ ของการเป็นทูต ยู เอ็น ขึ้นไปอีก คือทั้งคู่เนี่ยเป็นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ บี ที เอส จะเข้าร่วม session ค่ะ เป็น เอส ดี จี Moment สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบหก นะคะ จัดขึ้นที่นิวยอร์กค่ะ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมในการประชุมนะคะ สหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบหก นี้ และแน่นอนค่ะ ว่าจะได้มีการกล่าวสุนทรพจน์เหมือนเดิมนะคะ หลายคนก็รอฟังจากวงดังระดับโลกวงนี้ด้วยนะคะ คือ บี ที เอส อะค่ะ เขาเข้าร่วมแคมเปญชื่อว่า Keep the Promise นะคะ นำโดยสหประชาชาตินี่แหละ เป็นแคมเปญที่มุ่งหมายว่าครอบครัว ชุมชน แล้วก็ทั่วโลกจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ แล้วก็จะพัฒนาให้ทุกอย่างยั่งยืนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยค่ะ แล้วก็ในขณะที่ Blackpink เองนะคะ กลายเป็นศิลปินเอเชียกลุ่มแรกนะคะ ที่ได้แต่งตั้งให้เป็นผู้สนับสนุน เอส ดี จี แห่งสหประชาชาติ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ซึ่งสมาชิกนะคะ ก็คือสาวๆทั้งหมดเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการค่ะ ให้เป็นทูตสำหรับ เอส ดี จี เลยนะคะ ของ ยู เอ็น นั่นเองค่ะ ก็แน่นอนเป้าหมายเดียวกันก็คือการพัฒนาให้ทั้งโลกนั้นยั่งยืนนะคะ หลายคนอาจจะงงว่าสำหรับโครงการนี้คืออะไรนะคะ เขาจะเชื่อมโยงค่ะกับชุมชนโลก แล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บความยากจนนะ โรคระบาดต่างๆ แวดล้อมเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ สังคมโลกความเท่าเทียมด้วย ซึ่งสาวๆนะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกมาค่ะ ก็ต้องมีกระบวนการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ได้รับจดหมายจากนายพลด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเลขาธิการของ ยู เอ็น ค่ะ ซึ่ง Blackpink เองก็บอกว่าแหมหนูๆรู้สึกซึ้งใจจริงๆนะคะ ที่วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้นะ จะมีส่วนช่วยโลกใบนี้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย สาวๆบอกอย่างนั้นนะคะ ก็มีหลายโครงการแล้วค่ะ ที่ทั้งสี่สาวช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับ ยู เอ็น แล้วก็โครงการดีๆอีกเพียบเลยนะคะ อย่างล่าสุดน้องลิซ่าก็ยังเข้าร่วมโครงการเนาะกับทางเกาหลีเองนะคะ เป็นการหารายได้เพื่อเด็กๆที่ยากจนนี้ด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมเนี่ยเต็มเลย และอย่างที่แอดบอกก็คือ ในเมื่อเข้าร่วมโครงการเดียวกันนะ แล้วก็ถือว่าเป็น เคป๊อปวงดังขนาดนี้ทั้งสองวงนะคะ ในอนาคตไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้เห็นทั้งสองวงเนี่ยอยู่บนเวทีเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกล่าวสปีชต่างๆนะคะ หรือว่าการแสดงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทั่วโลกด้วยนะคะ ก็ต้องลองติดตามค่ะ เพราะว่าไม่แน่นะ ไม่แน่นะ มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ เพราะว่าทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นทูตนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนในเรื่องของสังคมโลกอยู่ด้วยนะคะอ่ะเรามารอลุ้นกันแล้วกันนะคะ สำหรับอ่าอ่าบางคนอาจจะเป็นอาร์มี่ บางคนอาจจะเป็นบลิงค์ หรือบางคนอาจจะรักทั้งสองวงเลยนะคะ ก็ลองติดตามข่าวกันดูนะคะ วันนี้ก็ถือว่ามารายงานให้รู้กันแล้วกันเนาะ